ทำอะไร....ติดขัดจุดธูปสิบหกดอกบอกสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินช่วยเปิดทาง จุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอกแล้วท่องนะโมสามจบตั้งจิตอธิษฐานอัญเชิญครูบาอาจารย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาพ่อเกิดแม่เกิดพ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติและเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์รวมทั้งองค์มหาเทพมหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายในสิบเก้าชั้นฟ้าสิบหกพรหมาสิบห้าชั้นดินสิบสี่ภูมิบาดาลยี่สิบเอ็ดภูมิพระแม่ธรณีพระแม่คงคาที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพที่เคยผูกพันกันมาในอดีตให้มารับรู้รับฟังการขอขมาและถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้และให้เอ่ยว่า ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อท่านทั้งหลายไม่ว่าจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดีขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดอย่าได้โกรธเคืองอย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไปและโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้าหรือคำสาปแช่งใดๆอันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดีขอจงดับหมดสิ้นไปด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าและองค์มหาเทพโปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดและช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมและให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรมอยู่ในศีลในธรรมเข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ ตั้งนะโมสามจบแล้วเอ่ยคาถาว่า ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขะโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพจงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 พระคาถาพระยายมประชุมกับพระอินทร์พระพรหมให้มีคาถาบทนี้ให้ช่วยคนให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากและภัยพิบัติทั้งปวง ลองทำกันดูไม่เสียหายอะไรและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลทำแล้วดีทำแล้วสบายใจบางอย่างเรามองไม่เห็นแต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริงบางอย่างมีอยู่จริงเพียงแต่ไม่มีตัวตนให้สัมผัสหรือเห็นได้ง่ายๆชะตาชีวิตของเรานั้นผูกพันไว้กับอะไรมากมาย และจะขออนุญาตเสริมอย่างนี้ว่าบางท่านอาจจะลองวิธีการปรับภพภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะทำให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยโกรธแค้นเราเคยขัดขวางเราทุกวิถีทางให้เป็นผู้ที่มีบุญคุณและให้ความเมตตาช่วยเหลือเราได้โดยในวันนี้เราจะนำเสนออีกหัวข้อคือการปรับภพภูมิให้เจ้ากรรมนายเวรคืออะไรและทำอย่างไร การที่เจ้ากรรมนายเวรท่านได้ทำการปรับภพภูมินั้นหมายถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีชีวิตที่เป็นเหล่าพูดผีปีศาจเปรตหรืออสุรกายที่ได้รับความทุกข์แล้วรับเอาบุญเราไปใช้เมื่อท่านเกิดความสุขมากๆเมื่อบุญมากพอและถึงเวลาของท่านท่านก็อาจจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือในภพภูมิที่สูงขึ้น เมื่อท่านมีพลังอำนาจมากขึ้นมีความสุขขึ้นแล้วท่านก็จะไม่ได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรผู้อาฆาตคอยขัดขวางเราอีกต่อไปแต่จะกลับคอยช่วยเหลือในเวลาที่เราตกอยู่ในช่วงสถานการณ์ลำบากหรือมีความทุกข์เกิดขึ้นเปลี่ยนจากที่เคยแค้นเป็นผู้ที่มีบุญคุณและให้ความเมตตาช่วยเหลือเราได้การปรับภพภูมิส่งวิญญาณนั้นเรียกได้ว่าเป็นวิชาชั้นสูงของครูบาอาจารย์ที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลและได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์แต่ละรุ่นมาโดยตลอดโดยจะเลือกผู้ที่มีบุญเชื่อมกันผู้ที่มีวิชานี้มักจะเป็นพระอริยะเจ้าที่มีชื่อเสียงโดยเฉพาะหลวงปู่ดู่วัดสะแก จังหวัดอยุธยาที่ท่านได้รับสืบทอดวิชานี้และได้สั่งสอนลูกศิษย์เป็นจำนวนมากโดยที่ท่านได้สร้างพระผงพระจักรพรรดิและมีคาถาพระจักรพรรดิเป็นเครื่องมือสำคัญในการปรับภพภูมิ การปรับภพภูมิจะทำได้อย่างไร การจะปรับภพภูมิได้ต้องอาศัยกำลังบุญที่เราได้สร้างบุญมาได้ทำการอธิษฐานและเชื่อมบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรไปให้ตามเงื่อนไขสามประการคือมีความสม่ำเสมอมากพอและนานพอแล้วจึงใช้บทสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิเป็นตัวช่วย พระมหาจักรพรรดินั้นเป็นพระปางหนึ่งของพระพุทธเจ้าที่ครั้งหนึ่งพระองค์ทรงเนรมิตพระรูปของพระองค์เองเป็นพระจักรพรรดิที่ใหญ่กว่ากษัตริย์ทั้งปวงเพื่อปราบมารหากเป็นในยุคปัจจุบันก็คือพระพุทธรูปปางทรงเครื่องที่รู้จักกันดีก็คือพระประธานที่หน้าวัดพระเมรุจังหวัดอยุธยา คาถาพระมหาจักรพรรดินั้นเป็นคาถาที่รวมพุทธคุณครอบจักรวาลที่มีพลานุภาพมากช่วยปรับในเรื่องต่างๆจากร้ายกลับกลายมาเป็นดีหรือจากเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป พระผงพระมหาจักรพรรดิและพระคาถามหาจักรพรรดิเป็นของสูงผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์สามารถที่จะบทคาถาพระมหาจักรพรรดิไปสวดแล้วนำไปแผ่เมตตาให้ดวงวิญญาณและเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งหลายที่อยู่รอบๆตัวเราเพื่อปรับภพภูมิต่างๆให้เขาสูงขึ้นไม่ต้องทนทุกข์ทรมานไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามในบริเวณบ้านตามถนนตลาดหรือที่อุบัติเหตุบ่อยๆก็สามารถทำให้เขาเหล่านั้นได้ทั้งสิ้นหากเราไปอยู่ณที่แห่งใดก็ตามหากต้องการเชื่อมบุญเพื่อการปรับภพภูมิส่งดวงวิญญาณแก้ภพภูมิในบริเวณนั้นก็ให้กำหนดขอพลังจากองค์พระมหาจักรพรรดิพร้อมบริกรรมบทคาถาพระมหาจักรพรรดิแล้วน้อมแผ่ออกไปจะเป็นการส่งวิญญาณภพภูมิแถวนั้น โดยวิชานี้เราสามารถทำได้แม้เรายังจะไม่มีตาทิพย์ดังเช่นพระอริยสงฆ์ไม่อาจเห็นรูปกายของเขาเหล่าอุปาติกะที่อยู่ต่างภพภูมิก็ตามขอเพียงแค่จิตเรามีความใสสะอาดมากพอและน้อมจิตนั้นไปด้วยความเป็นบุญเมตตาและหวังดีต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายการแผ่บุญครอบบุญนี้สามารถใช้กับคนที่เรามีความปรารถนาหวังดีได้ด้วยหรือแม้กระทั่งกับศัตรูที่เราจะเปลี่ยนให้เขากลับกลายมาเป็นมิตรก็ได้เช่นกัน การสวดครั้งหนึ่งมีอานิสงส์แผ่ไปทั่วจักรวาลตลอดสามแดนโลกธาตุสามารถแผ่บุญปรับภพภูมิแก่สรรพสัตว์ตลอดจนเทวดาประจำตัวญาติมิตรครอบครัวเจ้ากรรมนายเวรและหากนำบทสวดนี้ไปสวดหรือแผ่ในนรกไฟนรกจะดับชั่วขณะนอกจากนี้การสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดินี้ยังเป็นการสร้างกำแพงแก้วคุ้มกันแก่ตัวผู้สวดอีกด้วย บทสวดพระมหาจักรพรรดินี้มีพลังงานมากมาย เหมาะอย่างยิ่งที่จะใช้สวดก่อนหรือระหว่างการนั่งภาวนากรรมฐาน เพราะจะก่อให้เกิดกระแสพุทธานุภาพ ครอบคลุมและคุมการปฏิบัติภาวนาของเรา และหากได้สวดอยู่เป็นประจำ จะสามารถอธิษฐานเรื่องราวใดที่มีข้อติดขัด เรื่องร้ายทั้งหลาย ทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ซึ่งนำมาซึ่งความเจริญแก่ผู้สวดทั้งในทางโลกและทางธรรม โดยวิธีการสวดมหาจักรพรรดิเพื่อปรับภพภูมิ สำหรับผู้ที่ไม่มีผงจักรพรรดิ ขอให้ทำจิตน้อมรำลึกถึงพระพุทธรูปปางพระจักรพรรดิ หรือพระพุทธรูปทรงเครื่อง และเริ่มสวดคาถา ตั้งนะโมสามจบ กราบสามครั้ง แล้วสวดพระคาถามหาจักรพรรดิตามกำลังของผู้ที่เกิดในแต่ละวันดังนี้ คืออาทิตย์หก จันทร์สิบห้า อังคารแปด พุธสิบเจ็ด พฤหัสสิบเก้า ศุกร์ยี่สิบเอ็ด และเสาร์สิบ คาถามหาจักรพรรดิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมะ สังฆะปูเชมิ ขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานจงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริง โดยฉับพลันทันใจทุกประการ อิมังสัจจวานังอธิฐามิ พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ หลังจากนั้นก็ให้เชิญพระเข้าตัว แผ่บุญ ปรับภพภูมิส่งวิญญาณด้วย บทสวดว่า สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะ รักขังพันธามิ สัพพโส ว่าห้าจบ แล้วกล่าวว่า พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ ให้อธิษฐานจิต แผ่เมตตาออกไป ให้กับดวงจิตวิญญาณ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จะระบุสถานที่ด้วยก็ได้ สาธุ สาธุ สาธุ